JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ตอนบ่ายเนาะสุขศึกษาก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาอธิบาย นิดเดียวนะครับ ไม่นาน อธิบายเสร็จให้ทำงานแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวใครมีหนังสือก็ดูตามหน่วยที่ 12 นะครับ การเลือกซื้ออาหารและก็ผลิตภัณฑ์ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะครับเนาะช่วงวัยนี้ก็อยากจะเลือกซื้ออาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะครับ หน่วยนี้เราต้อง สามารถทราบหนึ่งแหละ หลักในการเลือกซื้ออาหารนะครับ และก็อิทธิพลของสื่อโฆษณาเนี่ยในการตัดสินใจซื้ออาหารหรือว่า ผลิตภัณฑ์สุขภาพเราเนี่ยครับบางทีเราหลงเชื่อนะครับที่เขาโฆษณามาเนาะ บางทีแบบโฆษณาเกินจริง ใช้ 7 วันเห็นผลเลยนะครับ ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเงี้ยครับลดรอยจุดด่างดำบางทีเราฟังแล้วแบบ ใครก็อยากสวยเนาะใครก็อยากดูแลสุขภาพ แต่หลักความเป็นจริงอาจจะใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการขายของเขา เพราะนั้นเราต้องไม่เป็นเหยื่อผู้บริโภคนะครับ เราต้องไม่เป็นเหยื่อคนที่เขา นำมาจำหน่าย หรือว่ามาแนะนำสินค้าให้เรานะครับ เราต้อง ตามข่าวสารให้ทันเนาะ ในเรื่องนี้นะครับในการโฆษณาสื่อต่างๆ ก็จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเรานะครับ บางคนเราเห็นสื่อที่เขาแบบ เวลาเขาโฆษณามาปุ๊บบางคนก็สนใจอุ้ยอยาก นำมาใช้จังอยากนำมาดูแลสุขภาพเราให้มันดีขึ้น แต่บางทีถ้าเราติดตามหรือว่าเราหาข้อมูลไม่ดีอาจจะหลงเชื่อเขาหรือว่าโดนหลอกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องดูให้ดีนะครับ เนื่องจากการนำโฆษณานำเสนอด้านดีของสินค้าบริการแรงจูงใจของเราเนี่ยกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการ เราต้องดูหนึ่งแหละ ว่ามันจริงแค่ไหนดูปริมาณดูราคานะครับ ที่เราต้องซื้อเนาะ มาดูความหมายคำว่าโฆษณาหมายถึง การกระทำไม่ว่าวิธีใดๆก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้คนซื้อนะครับ ที่เขาเรียกว่าผู้บริโภคเห็น หรือว่ารับทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในการค้าของเขา ถ้าเกิดเราเป็นคนนำเสนอสินค้าอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเป็นเจ้าของน้ำหอมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเวลาเราจะโฆษณาให้คนเขามาเชื่อเนี่ย เราก็ต้องพูดในสิ่งที่มันเกินจริงอยู่แล้วนะครับส่วนมากนี่โฆษณาเนี่ยเกินจริงหมด อยู่ที่เราจะใช้วิจารณญาณยังไงว่าจะเลือกซื้อสินค้านั้นไหมนะครับไม่มีใครมาโฆษณาแล้วแบบพูดสินค้าตัวเองไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราต้องหาข้อมูลยังไงนะครับ หัวข้อนี้สื่อโฆษณานะครับก็คือเครื่องมือที่มีหน้าที่นำพาข่าวสาร นะครับไม่ว่าจะ ทางโซเชียลนะครับโซเชียลมีเดีย หรือว่าโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไม่ต้องใช้คอมใช้โน้ตบุ๊กหรอก search เข้าไปก็ขึ้นหมดเลย search หาผลิตภัณฑ์บำรุงโลชั่นเห็นหมดนะครับโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นหมดนะครับ แล้วเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ย ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประกอบไปด้วยอาหารยาเครื่องสำอางวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนเราเครื่องมือการแพทย์หรือ วัตถุเสพติดเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับบางคน ถ้าได้ยินข่าวได้บางทีฉีดสารอะไรเข้าไปในร่างกายก็ช่วยให้อะไรผิวพรรณดีปุ๊บหรือว่าฉีดแล้วทำให้ผิวขาวขึ้นนะครับ มันมีหลายช่องทางเนาะ มาดูตัวอย่างบ้าง ผลิตภัณฑ์อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ ในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทนะครับเสริม ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาเขียวสาหร่ายนะครับ ทางยาก็ได้แก่ยารักษาโรคต่างๆนะครับยาแผนโบราณ มาดูเครื่องสำอางบ้างนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดผิวหน้าสบู่โลชั่นยาสระผมน้ำหอมยาสีฟันเนี่ยบางคน ใช้เยอะมากเลยนะครับก็คือหนึ่งแหละเราเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีพวกโฟมล้างหน้าสบู่โลชั่นนะครับ ยาสระผมน้ำหอมเนาะที่พกติดตัวมาครับส่วนผู้ชายก็อาจจะไม่ค่อยสำอางหน่อยอาจจะมีแค่โฟมล้างหน้าครีม เนาะแค่นี้หรือบางคนสำอางมาก็มีน้ำหอมนะครับในวัยนี้มันก็ เข้าสู่วัยรุ่นนะครับรักสวยรักงามเนาะอันนี้มันก็ห้ามไม่ได้อยู่ที่เราจะ ใช้วิจารณญาณยังไงในการเลือกซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับ รวมไปถึง เครื่องมือทางการแพทย์นะครับอันนี้ถุงยางอนามัยนะครับหรือว่าเข็มฉีดยาเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับทุกอย่างนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์หมดนะครับเขามาโฆษณาให้เราได้รู้ถึงวิธีการใช้วิธีการป้องกันอันนี้รู้ไว้ไม่เสียหายนะครับอย่างเช่นถุงยางอนามัยเนี่ยบางคนแบบมองแล้วเป็นเรื่องตลก แต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องทราบนะครับทราบในที่นี้คือให้เรารู้วิธีการใช้วิธีการป้องกันนะครับไม่ได้ส่งเสริมให้เราฝึกหรือว่าปฏิบัตินะครับ เข็มฉีดยาอย่างเงี้ยนะครับใช้แล้วกระตุ้นในส่วนไหนเก้าอี้นวดไฟฟ้าอย่างนี้ครับ ต่อไปเป็น ในส่วนของเสพติดยานอนหลับนี่อันนี้ก็ตัวดีเผื่อเรา ไปเจอในสังคมที่เขาเอาน้ำดื่มให้เราอย่างเงี้ยบางทีเราเป็นคนที่รับของคนง่าย อันนั้นระวังนะครับ เราต้องดูให้ดี บางคนอาจจะหวังดีหรือหวังร้ายเราไม่รู้ไงครับเอาน้ำให้เราดื่มเอานู่นนั่นยานอนหลับก็สำคัญนะครับ หลับไม่รู้เรื่องเขาอาจจะแบล็กเมล์เราถ่ายรูปภาพอัดวิดีโอของเราไปนะครับ ยาลดความอ้วนอันนี้ก็ โฆษณาเยอะนะครับ เห็นผลภายในเดือนหนึ่งแค่รับประทานยา 3 เวลาไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเงี้ยทานข้าวปกติเขาก็จะมี สื่อโฆษณาให้เราเชื่อนะครับ ถ้าใครหลงเชื่อเข้าไปบางทีอาจจะได้ผลบางทีอาจจะ มีโทษ นะครับ ก็คือรับประทานไปแล้วทำให้แพ้อย่างเงี้ยครับ เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ ต่อไปสารเสพติดที่มีประโยชน์นะครับทางการแพทย์ อันนี้ก็ มีหลายรูปแบบนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นการวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่เกินความเป็นจริงนะครับ อ๋ออันนี้โฆษณา แบบสรรพคุณที่เกินจริงมากนะครับ อันนี้เป็นยาสระผมที่ช่วยให้เส้นผมนุ่มนะครับ ผมแตกปลายหายทันทีตั้งแต่แรกใช้โห ใช้ครั้งเดียวเห็นผลเลยยาสีฟันเช่นกันนะครับ ใช้แล้วฟันขาวยิ่งกว่าก้อนสำลี อันนี้มันก็เกินจริง สื่อโฆษณาเขาก็ต้องพูดเหมือนให้มันได้ประสิทธิภาพด้วยลูกค้าถึงจะซื้อนะครับ ถ้าเราเป็นคนจำหน่ายหรือคนขายพวก ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องให้ผู้บริโภคเข้าถึงด้วยนะครับ รวมไปถึง บอกวิธีการใช้นะครับผงซักฟอกนี้คือใช้เพียงแช่ไว้ 15 นาทีไม่ต้องขยี้ผ้าก็สะอาดเหมือนใหม่ ถ้าใครเห็นเขาก็ไม่น่าเชื่อนะครับ อันนี้มันเกินจริงเนาะ รวมไปถึงการโฆษณานะครับ ของยากินแล้วสามารถ รักษาโรคได้หลายชนิดโอ้โห อันนี้ถ้าเราดูแล้วมันก็เกินจริง เราก็ต้องดูนะครับ โฆษณานะครับ อันนี้สำรวจจากผู้ใช้ 30 กว่าคนแล้วว่าลดจุดด่างดำภายใน 14 วัน อันนี้มันก็น่าจะ 50-50% นะเพราะว่ามันให้เวลาตั้ง 15 14 วัน ไม่ใช่วันเดียวแล้วแบบจุดด่างดำมันหายเลยเนี่ยเห็นไหม เราก็ต้อง เสี่ยงที่จะใช้ดูนะครับ คือเราอ่านแล้วมันไม่เกินจริงก็ควรที่จะเสี่ยงนะครับ อันนี้การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ หรือสื่อโฆษณา นี่เราตรวจสอบได้ง่ายๆ มีอยู่ 9 ส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากดูชื่อก่อน ชื่อสินค้ามันคืออะไรนะครับ อันที่2ก็ ส่วนประกอบที่สำคัญต้องดูว่ามันทำมาจากอะไร และก็วิธีการใช้และการเก็บรักษานะครับ ว่ามันทำยังไง อันที่4ก็จะเป็น ขนาดปริมาณสมมติว่าเราซื้อไป200เนี่ย ปริมาณมันคุ้มกับเงิน200ที่เสียไปไหมนะครับ อันที่5นี้เป็น คำเตือนนะครับ ข้อห้าม หรือข้อควรระวังในการใช้ยานี้ ข้อ 6 วันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุ ข้อที่ 7 ราคาสินค้านะครับ ข้อที่ 8 ก็จะเป็น ข้อมูลโภชนาการ มันก็จะบอกว่า ผสมอะไรลงไปกี่อย่างนะครับ อันสุดท้ายข้อที่ 9 เครื่องหมายอย.นี่นะครับอย.นี้สำคัญมาก ต่อไปการเลือกซื้ออาหารนะครับ เราต้องดูว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไงนะครับ นี่อย่างเช่นเนื้อหมูนะครับ เนื้อวัว ลักษณะต้องดูแล้วสดสะอาดนะครับ ปลอดภัยเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นปลานะครับ เป็นปลาเป็นไก่ เนาะ ตอนนี้ไข่ก็แพงมากนะครับ ฟองหนึ่งจะเป็น10 บาทแล้ว เราก็ต้องมาบริโภคผักกินวิตามินให้เยอะนะครับ ไก่กับไข่ต้องงดไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าออกข่าวน่าจะปรับขึ้นเมื่อวานเปล่า ฟองละ3 บาทนะครับ อันนั้นคือออกจากฟาร์มนะ หน้าฟาร์มขึ้น3 บาท แล้วมาหาเราก็น่าจะ5 6 7 8 9 10 บาทพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบริโภควิตามินบ้าง นะครับ แร่ธาตุกินพวกผักผลไม้ไป งดพวก โปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกนี่ผักปลอดสารพิษนะครับ อันนี้ปิ้งย่าง นะครับ เราต้องกินได้นะครับ บางคนแบบมองแล้วปิ้งย่าง อาจจะทานไม่ได้ เราต้องดูนะครับ ให้มันสะอาด อาหารที่ปิ้งต้องสุกนะครับ พอดีไม่ไหม้จนเกินไปนะ อาหารที่นำมาปิ้งต้องสดใหม่สะอาดไม่มีกลิ่นนะครับ และที่สำคัญเราต้องไม่กินของดิบๆสุกๆนะครับ ถ้าสุกก็ต้องสุกไปเลย ถ้าสุกมากถ้าไหม้เกินไปก็ทิ้งนะครับ ถ้ามันไหม้เกิน อันนี้ประเภททอด นะครับ เป็นปลาเหมือนกัน ทอดแบบไม่อมน้ำมันนะครับ ถ้ามองแล้วแบบน้ำมันมันอมก็ไม่ต้องรับประทาน อันนี้สุขภาพนี่สิ่งที่จำเป็นคือนมจืดนะครับ เนาะตอนนี้มันยังไม่เห็นผลเราต้องดื่มไปเรื่อยๆนะครับ ดื่มไปเรื่อยๆ มันไม่ได้แบบดื่มแค่วันสองวันแล้วเห็นผลนะครับ อันนี้ภาชนะต้องอยู่ในสภาพปกตินะครับ ถ้าเราจะเลือกซื้อ นมต้องไม่บวมไม่พองนะครับ ไม่ฉีกขาดขวดต้องสะอาดฝาปิดมิดชิดนะครับ บางทีเขาลดราคาเนาะ นมพวกแบบ บางทีมันผลิตมาเยอะแล้วมันขายไม่ทันเนี่ยมันจะหมดอายุอีก 3-4 วันเนี่ยมันก็ลดราคา ถ้าเราไม่ได้ดูวันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยเราไปซื้อมาเยอะปุ๊บกินไม่ทันก็เสีย นะครับ ถ้าเรากินเข้าไปก็ท้องเสียอีก เพราะนั้นต้องดูให้ดี นี่ก็เหมือนกันมีอย.อย.ย่อมาจาก ตรงนี้นะครับ คุณภาพสำนักคณะกรรมการอาหารและยานี่อย.ย่อมาจากนี้เผื่อเขาถามคุณภาพ อันนี้เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ก็เหมือนกันปลากระป๋องก็ต้องดูวันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ เนี่ยเขาจะมีบอกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนม อะไรมีหมด อันนี้น้ำดื่มนะครับ นี่น้ำดื่มใสสะอาดบรรจุขวดปิดที่สนิทนั่นเอง อันนี้เป็นเครื่องสำอาง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวให้จด โครงสร้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเตรียมสมุดขึ้นมานะครับ หน้าไหนวะเนี่ย อันนี้มองเห็นชัดไหมครับ มองแล้วงงไหมภาพนี้ มองชัดไหมครับ เดี๋ยวให้จดหน้านี้ลงไป เดี๋ยวครูตัดให้มัน ขยายให้ได้รูปใหญ่ๆ มีอยู่ประมาณ 9 หัวข้อนะครับ
ต้องวาดรูปไหมคะหรือว่าเขียนแต่ตัวหนังสือคะ
ต้องวาดรูปไหม ถ้าวาดรูปได้ไหมครับ หรือจะงง มองเห็นชัดไหมถ้าวาดรูป
ไม่ค่อยชัด
มันไม่ค่อยชัดใช่ไหม ถ้ามันไม่ค่อยชัด เราอาจจะทำสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ ทำเหมือนในนี้แหละ อาจจะไม่ เราไม่ต้องเขียนหลักอะไรนะ ข้อมูลโภชนาการที่เป็นตัวเล็กนี่เราไม่ต้องเขียนหมดหรอก ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนตามเขานี่แหละ เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดเนาะ เอาหน้าเดียวพอ เขียนวันที่ด้วยนะครับ นี่ขยายตัวใหญ่ให้ โอเคนะครับ เอาแค่ชิ้นเดียว งานชิ้นนี้ทำแนวนอนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเลย โอเค ทำให้เสร็จนะครับ อาจจะตกแต่งได้